carbon คู่แรกของค่าย HOKA เขารับรองนะครับว่าสนามเทรลจะต้องสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน รู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้นะครับอยู่กับ HOKA Tecton X นะครับเป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับแล้วก็ถูกออกแบบมาให้สามารถทำความเร็วได้นะครับแล้วก็ยังลุยได้จนถึงระยะ ultra ด้วยและเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู สี่ เหตุผลที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า hoka Tecton X เริ่มต้นกันที่สเปค
ผู้ชาย Stack Height ส้นเท้า สามสิบสาม มิลลิเมตร หน้าเท้า ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร drop สี่ มิลลิเมตร น้ำหนักไซส์ เก้า ยู เอส หนัก สองร้อยสี่สิบ กรัม ผู้หญิง Stack Height ส้นเท้า สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร หน้าเท้า ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร drop สี่ มิลลิเมตร น้ำหนักไซส์ แปด ยู เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม
Upper ใช้เป็น Jacquard Mesh แบบชั้นเดียวที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดี Midsole จะมาพร้อมกับพื้นชั้นกลาง ProFly X ตัวเนื้อโฟม อี วี เอ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชั้น โดยจะมีการผสมสูตรโฟมที่แตกต่างกัน ซึ่งพื้นโฟมด้านล่างจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการตอบสนองและก็ประสิทธิภาพในการส่งแรง พื้นด้านบนจะมีความโดดเด่นในด้านของความนุ่มและก็การรับแรงกระแทก นอกจากนี้ในพื้นโฟมจะมีแผ่นคาร์บอนแทรกอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนแบบคู่ขนานกันเลย สอง แผ่นนะครับที่มีความยาวตั้งแต่บริเวณปลายเท้าจนถึงส้นเท้า ซึ่งการออกแบบแผ่นคาร์บอนลักษณะนี้จะทำให้รองเท้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะแต่มั่นคงนะช่วยให้ข้อเท้าไม่พลิก และเจ้าแผ่นคาร์บอนเนี่ยยังช่วยให้มีประสิทธิภาพในการส่งแรง โดยที่รองเท้ายังคงมีความสามารถในการปรับตัวไปตามพื้นผิวที่ไม่เรียบได้ และในส่วนของดอกยางจะใช้เป็นเนื้อยาง Vibram Megagrip Lightbase ที่รีดให้บางและเบากว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยความสูงของดอกยางจะอยู่ที่ สี่ มิลลิเมตรนั่นเอง และนี่ก็คือ สี่ เหตุผลที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า hoka Tecton X นั่นเอง ข้อที่ หนึ่ง พื้นโฟม ProFly X ให้ความรู้สึกที่นุ่มและเฟิร์ม ตอบสนองกับการทำความเร็วได้ดี สวมใส่สบาย ข้อที่ สอง แผ่นคาร์บอนแบบคู่ขนานทำให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นสูง นั่นหมายถึงความมั่นคงที่มากขึ้น เวลาวางเท้าบนพื้นผิวขรุขระ ซึ่งต่างกับแผ่นคาร์บอนแผ่นเดียวแบบเต็มฝ่าเท้า ข้อที่ สาม hoka Tecton X เป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ให้ความรู้สึกกลิ้งเท้าได้สนุก เนื่องจากหน้าเท้าที่เชิดสูงกว่ารองเท้าวิ่งเทรลรุ่นอื่นๆ ข้อที่ สี่ เป็นรองเท้าเทรลน้ำหนักเบา ซัพพอร์ตแรงกระแทกได้ดี วิ่งระยะไกลรองเท้าไม่เป็นภาระเหมาะกับการวิ่งระยะ ultra จบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ ข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า hoka Tecton X นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ Runnercart นะครับมีสาขาเดียวนะครับที่สุขุมวิท ยี่สิบสอง นะครับส่งฟรีเปลี่ยนไซส์ฟรี ถ้าไม่พอดีหรือไม่พอใจสามารถคืนเงินได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ